สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Speed SHUTTER ทาง Speed Channel True Vision 72 ทุกความสนุกทุกความตื่นเต้นท้าทาย ด้วยลีลาและเทคนิคการถ่ายภาพที่ไม่เหมือนใครกับผมป้าชู ตอนนี้ป้าชูอยู่บริเวณหน้างานของ Thailand International Motor Expo 2010 ครั้งที่ 27 บรรยากาศและคนครับให้ความสนใจกับงานนี้กันมากครับ ลองดูจำนวนคนสิครับ ตอนนี้ป้าชูอยู่ในบริเวณของงาน Thailand International Motor Expo 2010 ครั้งที่ 27 ครับ ปกติทุกท่านจะเห็นว่าป้าชูจะใช้เลนส์ตัวใหญ่ๆ เป็นเลนส์ tele ในการที่จะถ่ายภาพ แต่โจทย์สำหรับการถ่ายงาน Motor Expo ในครั้งนี้ เราจะใช้เลนส์ราคาประหยัดครับ นั่นคือเลนส์ 50 มิล f 1.8 ครับ มูลค่ามือ 2 แค่ 2,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง เลนส์ตัวนี้มีข้อดีครับ นั่นหมายความว่า f-stop กว้างสามารถถ่ายภาพในสภาพแสงน้อยได้ดีและมีความคมชัดสูง แต่ในขณะเดียวกันหากเราใช้ f-stop 1.8 ความคมชัดนั้นจะหายไปทันทีเรียกว่าถ้าท่านโฟกัสแล้วขยับนิดเดียว มันจะหลุดโฟกัส ภาพจะเบลอ ข้อดีก็คือเลนส์ 50 มิลในการใช้ระยะที่ f 1.8 เราสามารถละลายฉากหลังได้อย่างมากมาย เราจะได้ภาพที่เบลอฉากหลังที่สวยงาม แต่การที่จะใช้ f-stop 1.8 ให้ภาพคนชัดเจนนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ดังนั้นโจทย์ของเราวันนี้ป้าชูจะไม่ใช้เลนส์ใหญ่ครับ จะใช้เลนส์ 50 มิลตัวเดียวเที่ยวทั้งงาน และโจทย์ข้อบังคับคือใช้ f-stop 1.8 ตลอดงาน และที่สำคัญงานแบบนี้แสงมากมายครับ เราจะไม่ใช้แฟลชเลย และที่หนักไปกว่านั้น ทำไมเราจะต้องถ่ายภาพทุกภาพเป็นภาพสี วันนี้ป้าชูจะถ่ายภาพทุกภาพเป็นภาพขาวดำโดยการปรับที่กล้องเลย งั้นตอนนี้ป้าชูขออนุญาตปรับเปลี่ยนกล้องเลยนะครับ เอาละครับตอนนี้เลนส์50 มิลอยู่ในมือเลนส์ราคาประหยัดครับเรามาดูว่าภารกิจแบบนี้เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคนที่ถ่ายภาพจะรู้อยู่แล้วครับว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้ f-stop 1.8 ถ่ายภาพโอกาสพลาดมีสูงอย่างมากเลนส์ใหญ่เก็บไว้ก่อนครับตอนถ่ายสาวๆจะเอามาใช้แล้วพ่อชูจะสาธิตให้ดูครับว่าการใช้เลนส์ใหญ่ในระยะ 200-400 นั้นเขาบอกว่างานแบบนี้ถ่ายไม่ได้ป้าชูจะทำให้ดูแต่ในช่วงนี้ 50 มิลเที่ยวทั้งงานถ่ายทั้งรถถ่ายทั้งคนถ่ายทั้งบรรยากาศ ข้อแม้ f 1.8 และภาพเป็นภาพขาวดำไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ป้าชูจะต้องทำให้ได้เพราะภารกิจนี้อยู่ในรายการ Speed Shutter ครับตามมา ท่านผู้ชมครับตอนนี้ที่บูธเปอร์โยครับน้องๆขึ้นมาแล้ว เขาบอกว่างานแบบนี้เราต้องถ่ายรถใช่ไหมครับแต่การถ่ายรถกับคนไม่ใช่เรื่องง่ายใน f-stop 1.8 และเป็นขาวดำตามป้าชูมา ขั้นตอนแรกครับ เริ่มจากการวัดแสงลักษณะการวัดแสงครั้งนี้เราจะเป็นการวัดแสงเฉพาะจุดครับโดยการที่ใช้จุดโฟกัสนั้น ชี้ไปยังใบหน้าหรือลำตัวของน้องนะครับแล้วเราก็ลองวัดแสงเป็น manual ตอนนี้ f-stop ของป้าชูอยู่ที่ 1.8 ISO อยู่ที่ 400 นะครับ ขอเลื่อนเป็น 500 แล้วกันครับ แล้วตอนนี้ยังเป็นภาพสีป้าชูขอปรับเป็นขาวดำ เริ่มต้นในการ format card ก่อนนะครับท่านผู้ชม yes ตอนนี้เรา format card เสร็จเรียบร้อยแล้วเราปรับไปเป็นที่ค่าขาวดำ ตอนนี้เดิมป้าชูใช้เป็น standard เราจะมาที่ monochrome นั่นหมายความว่าภาพทุกภาพต่อไปนี้เมื่อถูกบันทึกกล้องของป้าชูจะกลายเป็นภาพขาวดำทันที เริ่มต้นนะครับลองดู f-stop 1.8 speed 3 1:320 และ ISO 500 ลองถ่ายเลยนะครับ ภาพแรกเบลอเลยครับ ไม่ง่ายจริงๆ 1.8 ไม่สามารถถ่ายกันง่ายๆถ้าวัดจาก histogram แล้วนะครับ ยังเป็น under อยู่ เราเพิ่ม ISO เป็น 620 ดูสิครับว่าจะถ่ายได้ไหม หากตรวจจาก histogram ยังคง under แต่ก็บอกว่าการถ่ายภาพขาวดำการที่ให้ภาพ สีขาวกับสีดำการตัดกันภาษาง่ายๆให้มันตัดกันแล้วดูสมดุลที่สุดเป็นเรื่องที่ดีครับ ลองถ่ายน้องนี่อีกทีครับ หนูจิกมาเลยลูก สวยค่ะ โอเค ตอนนี้ฮิสโตแกรมลงตัวแล้วครับท่านผู้ชม ลองมาดูภาพ และนี่คือภาพที่ถ่ายได้เราจะดูนะครับว่า f-stop 1.8 นั้นสามารถถ่ายได้จริงๆไหมลองดูที่ดวงตา เบลอ เห็นไหมครับว่ามันไม่ง่ายเบลอถ่ายใหม่จนกว่าจะได้ เรามาพิสูจน์ครับว่าได้ไม่ได้ ยังคงเบลอครับ นี่คือข้อพิสูจน์ที่เขาบอกว่าการใช้ f-stop 1.8 มันไม่ง่ายป้าชูทำให้ทุกคนเห็นแล้วครับว่าไม่ง่ายจริงแต่โจทย์นี้ต้องทำให้ได้ และตอนนี้ ความพยายามจะอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นเห็นไหมครับน้องสวยตอนนี้ตาคมนั่นหมายความว่าหากเราพยายาม f-stop 1.8 มันต้องทำได้ถูกไหมครับทีนี้เรามาลองดูนะครับว่าดวงไฟมากมายที่อยู่ข้างหลังลองดูตามภาพนะครับดวงไฟมากมายอยู่ข้างหลังเรามีโอกาสสร้างสรรค์ภาพเหล่านี้เป็นฉากหลังที่สวยงามได้สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ กำหนดฉากหลังขึ้นมาก่อนเมื่อมีฉากหลังเป็นดวงไฟเราจะสามารถถ่ายภาพนี้ครับ เราจะเห็นดวงไฟมากมายแบบนี้แต่เมื่อเราอยู่ไกลจากตัวแบบ เมื่อเราอยู่ไกลจากตัวแบบลองเข้ามาดูในกล้องนะครับ ไฟเหล่านี้มันจะดูเล็กจะดีกว่าไหมถ้าเราอยู่เข้าใกล้ตัวแบบแล้วทำให้ไฟเหล่านี้มากมายละลายและเบลอมากยิ่งขึ้นเราจะได้ตัวแบบที่งดงามและในขณะเดียวกันเราจะมีฉากหลังที่สวยงามตามพระชูไปครับ ครับตอนนี้เนี่ยอยู่ที่บูธเปอร์โยนะครับมีช่างภาพเนี่ยถ่ายน้องอยู่ป้าชูขออนุญาตเข้าไปแจมครับว่าเราจะถ่ายภาพนี้ยังไงบ้าง นางแบบกับรถครับ ท่านผู้ชมครับเทคนิคง่ายๆในการมา งานแบบนี้เจอสาวก็ถ่ายสาวครับเพราะสวยเสมอ ท่านผู้ชมครับสังเกตได้ว่าในมูดแบบนี้หากเป็นคนอื่นถ่ายภาพครับ เขายืนแบบนี้ ฉากหลังลองดูเลยนะครับ ฉากหลังจะเป็นรถ พ่อชูเชื่อมั่นครับว่าคงออกมาไม่สวยไม่ว่าน้องจะสวยขนาดไหนก็แล้วแต่ ถ้าเราลองค่อยๆขยับมุมลองดูด้านหลังสิครับ ไฟเยอะแยะไปหมดอย่างที่พ่อชูได้เรียนทุกท่านให้ทราบว่าการที่มีไฟมาก f-stop 1.8 เมื่อเราโฟกัสไปที่แบบแล้วฉากหลังคือไฟจะละลายกลายเป็นดวงกลมสวยงามมากมายลองเปลี่ยนไหมครับจากการยืนตรงนี้ เอียงมาด้านนี้ที่เห็นไฟ แล้วเราค่อยๆย่อตัวย่อตัวลงจนมีฉากหลังเป็นดาวล้อมน้องเขาอยู่เราค่อยกด SUTTER เราก็จะได้ภาพแบบนี้แต่ถามจะดีกว่าไหมครับว่าถ้าดวงไฟเหล่านี้มันจะขยายขนาดแล้วทำให้น้องเขาเด่นชัดมากยิ่งขึ้นเราเข้าไปใกล้ๆแต่หากมีเพื่อนๆถ่ายภาพอยู่รอให้เขาถ่ายเสร็จปุ๊บขออนุญาตแล้วเราค่อยเข้าครับตามมารยาท ภาพที่ออกมาเป็นแบบนี้ครับ ปึ้ง ดีกว่าไหมครับการที่เข้าใกล้แบบก็ชัดเป็นอย่างนี้ ขอบคุณครับน้องสวัสดีครับ